สวัสดีครับกับกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับรายการที่นำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace ครับวันนี้เย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีนะครับมาพบกับคันนี้ครับคันนี้ไม่ใช่รถยนต์แต่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงสำหรับรถยนต์นะครับคันนี้เขาเรียกว่าพ่วงลากรถจี๊ปครับของ เอ็ม สามสิบแปด ใช้ได้กับ เอ็ม สามสิบแปด นะครับ เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่ง และ ซี เจ สาม บี ครับผมแสดงว่ามันเป็นรถที่ทำมาเฉพาะแล้วนะครับนี่ผมดูจากในรูปนะรูปคันนี้เนี่ยมันมีทะเบียนอยู่ข้างใต้เห็นไหมครับมีทะเบียนอยู่ข้างใต้แต่ทีเนี้ยมันทะเบียนจริงไหมหรือทะเบียนตกแต่งอันนี้ไม่มั่นใจนะครับปกติรถพ่วงลากเนี่ยก็เราก็หยวนหยวนกันอะขับไปไม่เจอตำรวจเขาก็ไม่ว่าอะไรอะนะฮะแต่ถ้าจะทำให้มันถูกกฎหมายมันก็ทำได้นะไอ้พ่วงลากพวกเนี้ยเราก็ไปจ้างวิศวกรโครงสร้างเขาจดก็เสียประมาณ สามสี่ พันนะแล้วก็ไปออกทะเบียนที่ขนส่งมันออกได้อยู่แล้วล่ะถ้าเอกสารมันครบอะแค่นั้นแหละจบก็เสียตังค์อีกประมาณก็หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะไซส์ขนาดนี้นี่ก็อาจจะสัก สองหมื่น กว่าๆนะเนี่ยทะเบียนมันเป็นไปได้นะทะเบียนจริงก็เปล่าไม่มั่นใจครับก็รูปลักษณ์รูปทรงมันก็ดูดีดูเท่อยู่นะมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปติดกับรถจี๊ปเท่านั้นหรอกจริงๆเราจะเอาไปต่อพ่วงกับอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าหัวลูกบอลมันด้านหน้าเนี่ยหัวสามเหลี่ยมที่จะไปต่อกับท้ายรถเนี่ยมันก็เป็นตัวจอยแบบเดียวกันถ้าไม่ใช่เขาก็แปลงได้ไงเออเนี่ยเห็นเห็นในรูปไหมนะฮะคืออันเนี้ยมันคือซื้อรูปทรงซื้อเอกลักษณ์มันนะนะมันก็ใช้ขนของได้มันก็เท่ๆนะเออต่อกับท้ายรถกระบะยังได้เลยรถเก๋งก็ได้นะดูดีครับดูหล่อทีนี้ไอ้ความจำเป็นมันเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องเฉพาะทางของแต่ละคนนะครับเพราะว่าอ่ามันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์การใช้งานนะนะอ่ะคันนี้เขาเขาเปิดราคามา แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับก็คงขายความยูนิคนะความที่มันมีเอกลักษณ์แล้วก็มันน่าจะเป็นของเก่าของแท้ดั้งเดิมจริงนะครับเขาก็เลยมันมาลงเอาไว้นะครับว่าก็ท่านใดสนใจนะครับเป็นสายลุยสายออฟโรดสายนี้แล้วก็มีรถจี๊ปที่จะใช้ได้กับใช้แล้วเข้ากันได้ดูดีก็ติดต่อเข้าไปนะครับติดต่อไปตามลิงก์ที่จะให้ไว้นะครับผมเข้าไปที่ Facebook Marketplace ครับไปเจอกับเจ้าของผู้ขายรถตัวจริงนะครับพบปะพูดเจอเอ่อพูดจาตกลงกันแล้วไปทดลองทดสอบดูของดูรถกันนะครับแล้วก็เราเชื่อว่านี่ก็เป็นของของที่ดีชิ้นหนึ่งนะครับของเล่นดีๆชิ้นหนึ่งนะครับมันก็อยู่ที่แล้วแต่บุคคลว่าจะคิดเห็นกับมันยังไงนะครับก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับสวัสดีครับ